สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชาวบ้านใน 4 หมู่บ้านในเขตตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์เร่งซ่อมแซมหลังคาบ้านพักอาศัย หลังถูกพายุฝนพัดถล่มเสียหายกว่า 200 หลังคาเรือนค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านปะอุง ตำบลจะกง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่บ้านปะอุงหมู่ที่ 6 หมู่บ้านจะกงหมู่ที่ 2 หมู่บ้านตะเคียนน้อยหมู่ที่ 4 และหมู่บ้านหนองรุงหมู่ที่ 12 ตำบลจะกง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษได้พาผู้สื่อข่าวไปเดินดูความเสียหาย จากพายุฝนพัดถล่มเมื่อคืนนี้ ช่วงเวลา 23 นาฬิกาจนถึง 1 นาฬิกา 15 นาทีซึ่งนายทองคำกระโพผู้ใหญ่บ้านบ้านปะอุงหมู่ที่ 6 เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่า ขณะเกิดเหตุมีพายุฝนพัดถล่มมาอย่างรุนแรง ชาวบ้านที่กำลังนอนหลับต้องตื่นตกใจหวาดผวากับเสียงลมพายุ ที่พัดมากระทบต้นไม้หลังคาฝาบ้านเรือนสนั่นไม่นานต้นไม้รอบๆหมู่บ้านก็หักโค่นลง สังกะสีหลังคาฝาบ้านปลิวลอยหายออกไปกับความมืดไฟฟ้าดับ เวลาผ่านไปกว่า1 ชั่วโมง พายุฝนจึงสงบลง พอพายุสงบออกมาดูก็พบสภาพบ้านเรือนของชาวบ้าน พังเสียหายอย่างหนัก แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พอลงพื้นที่สำรวจความเสียหายก็พบมีบ้านเรือนของชาวบ้าน รวมถึงคอกสัตว์เลี้ยงโรงเรือนยุ้งช้าง พังเสียหายกว่า 30 หลังคาเรือน ขณะที่นายชาญชัยวงเงินผู้ใหญ่บ้านหนองรุงหมู่ที่ 12 เปิดเผยค่ะว่า หมู่บ้านของตนอยู่ใกล้ๆกับบ้านปะอุงก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน มีทั้งบ้านเรือนของชาวบ้านคอกสัตว์เลี้ยงพังเสียหายไปกว่า 33 หลังคาเรือน และยังมีวัวแม่พันธุ์ที่กำลังตั้งท้องมูลค่ากว่า 70,000 บาท เสียชีวิต เพราะถูกสายไฟฟ้าที่ขาดจากลมพายุช็อตตายคาที่ โชคอย่างดีที่เจ้าของวัวไม่ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตไปด้วย ซึ่งหมู่บ้านของตนถือว่าลมพายุพัดครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในรอบปี และครั้งนี้ถือว่าพังเสียหายหนักที่สุด ทั้งนี้ผู้นำหมู่บ้านได้เร่งสำรวจความเสียหายแล้ว พร้อมกับส่งรายงานให้องค์การบริหารส่วนตำบลไปให้เรียบร้อยแล้ว แต่เบื้องต้นมีเพียงองค์การบริหารส่วนตำบลที่เข้ามาสำรวจช่วยเหลือเพียงเท่านั้น ซึ่งอยากจะให้หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามาช่วยชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาช่วยซ่อมหลังคา หรือจัดหาวัสดุอุปกรณ์เข้ามาซ่อมแซมบ้านเรือนด้วย เพราะกลัวมีพายุพัดถล่มเข้ามาอีกครั้งในช่วงนี้ค่ะ